ใส่หูฟังนะครับ เพื่อประสบการณ์ที่ดีขึ้น โอเค เอาล่ะ ก็สวัสดีครับผมอยู่ผมจินุกนะครับ ในเกม They Looked Like Us ก็ถ้าแปลตรงตัวนะครับ มันจะแปลว่าพวกมันดูเหมือนกับเรา ก็นะครับผม แน่นอนเป็นเกมแนวอินดี้ horror สั้นๆนะครับ ที่จะเป็น itch dot io เช่นเดิมครับผม ที่ผมสนใจเกมนี้นะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขาใส่กิมมิคของความเป็น analog horror เข้ามาด้วยครับผม ปกติเนี่ยครับ เวลาเราดูคลิปพวกเนี้ย พวก analog horror นะฮะ เราจะเป็นฝ่ายดูอยู่นี้ใช่ป่ะ แบบพวก Mandela Catalog หรือพวก Smiling Tape อะ คือเขาก็จะบอกวิธีรับมือแบบว่า ห้ามสบตา ห้ามเปิดประตู พกปืนไว้ ประมาณนี้ฮะ ซึ่งเกมนี้ก็เหมือนกันนะฮะ มันมีบางสิ่งที่ดูเหมือนกับพวกเรา แต่มันแต่มันไม่ใช่เรา ซึ่งก็เอาเป็นว่าก็ไม่รู้นะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไง ก็พูดมาเยอะแล้ว Begin โอเคนี่ฮะ เปิดมาแบบหน้าทีวีอย่างนี้เลยนะครับ โอเคสภาพบ้านนะเว็บประกาศฉุกเฉินนะฮะ โอเค โปรดรอขั้นตอนต่อไป
We interrupt your program to bring you the following announcement.
ฟังไม่รู้เรื่อง
Please pay attention to the following messages.
โปรดตั้งใจฟังนะครับ
This is not a drill.
นี่ไม่ใช่การซ้อม อือฮึ
Multiple confirmed reports of dangerous individuals in your area.
มีรายงานที่ถูกยืนยันมา แล้วหลายรายงานนะครับเกี่ยวกับเอ่อเหตุการณ์อันตรายที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของคุณ
Individuals are unidentified and resemble human figures.
นะฮะ เอ่อ
Do not engage with anyone that may try to enter your home and scare them.
มันพูด ถึงสิ่งสิ่งหนึ่งที่ ดูเหมือนกับมนุษย์นะครับ ห้ามติดต่อกับเอ่อสิ่งที่เหมือนกับ
These individuals have been seen entering homes and eating them alive.
มนุษย์พวกนั้นนะฮะ พวกมันจะถ้าถ้าถูกเห็นเนี่ย มันจะ เข้าบ้านแล้วก็ไปกินคนในบ้านทั้งเป็นนะฮะ
They may look human, they are not. Do not answer the door for anyone, even loved ones.
มันดูเหมือน มนุษย์นะครับแต่มันไม่ใช่นะฮะ ห้ามตอบเสียงประตูจากใครก็ตามรวมถึง คนรักนะฮะ
Turn off any lights and block into your home to avoid drawing attention.
ปิดไฟแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า ทุกชนิดนะครับแล้วก็ปิดไม่ ให้ทัศนทัศนวิสัย
We do not have more information at this time.
เนี่ยเห็นจากภายนอก ได้ ก็คือเห็น
Please stand by for further instructions.
ข้างใน จากข้างนอกนะครับ โอเค เราขั้นตอนต่อไปนะฮะ ผมน่าจะขึ้นซับให้ด้วยนะ เพราะว่าผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> เออ แล้วผมว่าเสียงมันอาจจะตีกันนะฮะ โอเค โอเคนะฮะ บอกการ control นะฮะ รับทราบแล้ว เปิดไฟฉายอยู่ใช่ปะโอเค ปิดไปก่อน เดี๋ยวเราต้องปิดผ้าม่านใช่ไหม โอเคฮะ มี ถือว่ามันเขียนไว้ข้างบนนะฮะ มีเอ่อ ไฟแปดผ้าม่านแปดนะครับ ปึ๊บ โอเคนะไปละหนึ่งเนาะ อืม ผมชอบแบบกราฟิกเนาะ แล้วก็แบบมันเหมือนแบบเราเป็นกล้องนะฮะ แบบ fish eye อ่ะ งั้นผมปิดม่านก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าสิ่งที่ผมกลัวรองจากแมลงสาบนะครับ คือความมืดนะครับ ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองกลัวความมืดมาก จนกระทั่ง ได้ไปสวนสยามนะฮะ แล้วก็ไปบ้านผี <laughs> บ้านผีสิง คือแบบข้างในมันก็ไม่ได้แบบน่ากลัวหรอก แต่มันมืดอะ ผมไม่ได้คิดเองใช่ปะ เหมือนเราแต่ไม่ใช่เรานะฮะ อู้หล่อดีครับพี่ Fuck <laughs> um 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 well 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 อ่า shit here we go again <laughs> มันเห็นแล้วอะ ชะตากรรมของพระเอกก็คงไม่ต้องแปลกใจนะทุกคน อันนี้เนี่ยเป็นผ้าม่านอันสุดท้ายของห้องนี้นะมันก็ปิดไฟแล้วกันนะเปิดไฟฉายก่อน คือตอนเด็กผมไม่รู้นะว่าทุกคนเคยเป็นไหมที่แบบว่า เวลาขึ้นชั้นสองฮะ แบบเวลาจะนอนอะไรเงี้ย ต้องแบบ ปิดไฟแล้วก็ต้องรีบวิ่งขึ้นมาเพราะแบบเหมือนมันจะมีผีวิ่งตามอะ ตรงนี้มีมือถืออยู่นะฮะ ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่าเกมเขาเซตอยู่ในช่วงยุคอะไรนะ โอเค ตรงนี้น่าจะเรียบร้อยหมดแล้ว ว้าว ปิดประตูได้ไหม ปิดประตูเถอะ ปิดไม่ได้ด้วยไอ้แม่ <laughs> ว้ายเหี้ยแม่ เปิดประตูให้ผมหน่อย ได้โปรด เปิดประตูให้ผมที ได้โปรดให้ผมเข้าไปด้วย ไม่ต้อง เสียวๆอยู่นะเนี่ย เสียวๆอยู่นะเนี่ย โอเค ห้องน้ำนะฮะ ที่ไม่มีกระจก จะได้ไม่ต้องแบบทำเงาเรา โอเคง่าย เข้าใจได้ นะฮะ อือฮึ เป็นภาพคลื่นแห่งสักอย่างนะครับ เป็นภาพพิมพ์ไม้ของญี่ปุ่น นะครับ ห้องสุดท้ายเปิดมาจะเจอมันรออยู่ไหม โอเค ไม่เจอ แต่มุมนี้เจอไหม ไม่มี โอ้โห โอเคนะฮะ เหลือไฟกับผ้าม่านอย่างละอันนะฮะ กูซ่อนในตู้ได้ปะ ไม่ได้เหรอ จะโดนแบบลากหัวครอกไปไหม ไม่อยู่ Survive นะครับ เอาชีวิตรอด อะไรนี่คือ Minecraft ปะ ผมนอนในตู้ได้ไหม นอนเตียงไม่ได้ก็นอนในตู้ไม่ได้ด้วยเฮ็ดไหม ต้องซ่อนอ่ะ ต้อง ต้องทำอะไรอ่ะ อ่ะผมออกไปก็ได้ ออกไปก็ได้ มันเข้ามาแล้ว โอเคครับ มันเข้ามาแล้ว ชัดเจนมันเข้ามาแล้วจริงๆด้วย โอเคมา come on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  baby ให้คุกกี้ทำนายกัน เสียงมือถือใช่ไหม โอ้ oh my god oh hell no อ่า hell โอ้ ฮ่า อ่าหลอนหลีเราอะตาจุดเอ้ยกระจอก กลัวเหรอ กลัวเหรอ ผมมีแค่ไฟฉายกระบอกเดียวไม่ไม่ใช่ปืนด้วยซ้ำสิ่งเดียวที่ฉันจะทำแกได้คือฟาดหัว ไปทำจะดีสู้เสือนะ มึงวิ่งไปไหนอะ ตีหนักซะแล้วนั่งตึกตึกตึกเมื่อกี้ โอ้แต่ผมเสียวขามากตอนเนี้ย ทุกคนเกมนะเกมไว้หนึ่งสอง เฮ้ย ไปไหนอะ ขึ้นรถไฟไปเลย ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ไม่ตอบด้วยหญิงด้วย แล้วพี่ไปไหนอะพี่ไปไหนของพี่อะ หืม อยู่แบบข้างนอกเหรอ โอเค เอ้าพี่อยู่ไหนว้ามึง ขออภัยนะฮะคำหยาบตกใจ อะไรประกาศต่อ แต่มันเข้ามาแล้วนะ มันไม่มีอะไรต้องกลัวอีกต่อไป อย่าได้ซ่อนไปเลย นายไม่ได้อยู่ในอันตราย พวกเราแค่เอาสิ่งที่เป็นของเราคืน โลกนี้ไม่เคยเป็นของพวกแก ให้พวกเราเข้าไป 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 บ้านไฟไหม้อะ เป็นเอเลี่ยนเหรอผมว่าเป็นเอเลี่ยนใช่ปะ อยู่เฉยๆ What? อืมเป็นเกมผีเกมแรกด้วยนะครับ หัว เขาเตะออกมาอย่างนี้เลยเหรอ โอเคนะฮะ เกมนี้ก็ ผมชอบนะ อืม ชอบชอบเลย เพราะว่าเป็นเกมแรกที่เขาทำด้วยนะฮะ คุณเอ่อแจมชริสดัม เป็น dev ที่น่าสนใจนะฮะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย ผมชอบ อันดับหนึ่งเลยคือเสียงครับ คือที่เขาบอกว่า เอ่อ อะไรนะ use headphone for better experience อะ ใส่หูฟังเพื่อประสบการณ์ที่ดีขึ้นอะอันนี้คือพูดจริง ๆ เลย คือแบบว่า ผมชอบการใส่เสียงของเขามาก เพราะว่าเกมเนี้ย คือข้อเสียของมันคือ ผมอะดันไปเห็นก่อนว่าสิ่งที่เราที่เราต้องกลัวมันคืออะไรไง แบบว่า เป็นแบบสัตว์ประหลาดอะหรือเอเลี่ยนสักสักอย่างผมเห็นมันก่อน ซึ่งมันก็แบบเหมือนคนสัตว์ขาดสารอาหารเฉยๆอะ แต่เสียงนี่แหละครับ ที่ทำให้แบบ เกมนี้น่ากลัวขึ้นเยอะมากนะฮะ คือ เอ่อพวกเสียงเคาะหน้าต่างเคาะประตูเสียงทีวีเปิดเข้ามาเงี้ยผมตกใจ <laughs> เดี๋ยวผมไม่ได้กลัวฉากฉากสุดท้ายเท่าไหร่ แล้วก็เนื้อหาของของเกมนี้ก็คงแบบ เหมือน analog horror ฮะ ที่แบบว่าเป็นเอ่อเอเลี่ยนไม่ก็ doppelganger ที่แบบว่า มาเอาโลกคืนมาทวงโลกคืนแบบ ฉันเคยอยู่โลกนี้มาก่อน แล้วเธอมาทำอะไร ฉันก็ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ บาบาบา ก็ง่ายๆเลยครับ อืม กราฟิกการควบคุมอะไรก็ถือว่าโอเค ไม่ก็ ไม่มีบั๊กนะครับ ถือว่าเป็นเกมแรกที่ดีมากประเด็นคือเขาบอกว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่แบบว่า เอ่อทำแบบเร่งๆรีบๆด้วยมั้ง อืม ก็ นะครับ ก็ถ้าใครเห็นตรงกับผมเกี่ยวกับเกมนี้ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบอะไร ก็คุยกันได้ในใต้คอมเมนต์นะครับผม แล้วก็ใครอยากเห็นผมเล่นเกมอะไรทำคอนเทนต์อะไรก็คุยกันได้ครับ อืม สำหรับคลิปนี้คงมีแค่นี้นะฮะ เกมนี้ก็คงจบแค่นี้ นะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะฮะ ก็ นอนหลับฝันดีกินข้าวให้แล้วผม สุขสันต์วัน April Fool ครับ แต่ผมไม่มีมุกอะไรมาเล่นวันนี้ <laughs> ก็สวัสดีครับ ผมมีแฟนแล้ว Happy April Fool Day ครับ